อุหม้อขี้ปลาจ้าพี่น้อง อุหม้อขี้ปลานิลใส่ปลานิลเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายดาวสิพามาทำปลา เฮ็ดปลา อุขี้ปลานิลนะจ้า นี่จ้ะ ไส้ปลานิลหรือว่าขี้ปลานิล เมื่อวานเนี่ยยายดาวไปซื้อมาจากตลาดคลองเตย ถาดหนึ่ง 20 บาท นี่จ้ะ 20 บาท ไส้ปลาขี้ปลาสวยๆ งามๆ เลยจ้ะ ขาวอัวรัวยายดาวล้างเฮ็ดความสะอาดมาเรียบร้อย วันนี้เฮาสิมาอุหม้อขี้ปลานิล อันนี้ก็เป็นพริกแกงที่เฮาสิใส่ แล้วก็มีผัก ผักอีหยังน้อ ผักอันนี้น้อ ลืมชื่อพี่น้องบอกแหน่ ลืมแล้วล่ะ ต้นหอม ผักชี ลูกโดด มาจ้ะ หม้อเฮาเดือดแล้วบัดนี้พี่น้อง เดือดแล้ว แล้วก็เอาพริกใส่เลย บ่ได้ใส่เบิดเด้อจ้า เพราะว่าพริกสิตำเพื่อน สิอ่อมนกเนาะ โอ้ย อ่อมหนู พริกมากวาดน้ำก่อน เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องไปเลยจ้า สูตรไผสูตรมันเนาะจ้า สูตรยายดาวบ่มีตายตัวเด้อ สูตรกะคือเก่า กะเอา กะเอาจ้า น้ำปลาใส่แล้ว ใส่ผงนัว รสดี น้ำปลาแดก ลูกโดดจ้า เสร็จแล้วเราก็มาใส่พุงปลาเราเลย ล้างเฮ็ดความสะอาดดีๆ เด้อพี่น้อง จั่งบ่คาวเด้อ อย่าไปคนหลายเด้อจ้า ถ้าคนหลายมันสิเละแล้วมันก็สิคาวพร้อม เดี๋ยวเราสิปิดฝาไว้ มาเบิ่งตอนมันสุกค่อยใส่ผักเนาะพี่น้อง ได้เวลาใส่ผักแล้วพี่น้อง ขี้ปลานิลเฮาก็เดือด เดือดได้ที่แล้ว เฮาก็มาใส่ผักเลยจ้า แล้วแต่ผู้มักเนาะ ใส่ผักหยังก็ใส่ไปจ้ะ บ่ว่ากัน ตักส่วนขึ้นจั่งซี้เด้อพี่น้อง เฮาอย่าไปคน ถ้าคนแล้วมันแตกมันเละ ตักส่วนขึ้น ส่วนขึ้น หอม หอมเด้ล่ะวะ บ่มีคาวเด้อจ้ะสูตรนี้ คาวอยู่ คาวเดียวเบิด ผู้ใดเบิ่งคลิปยายดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายดาวหน่อยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดในคลิปใหม่ๆเด้อจ้า มาพี่น้อง ผักสุกแล้ว บัดนี้เฮามาซิมรสชาติเนาะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ฮอดก็บ่คาว แซ่บแฮงหลายเด้อจ้ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า